น้องแดน น้องแดนขอเลขสองเลขหน่อย เลข
โมเมนต์และบรรยากาศนะคะของน้องแดนน้องชายคนสุดท้องของทีมเฮดเบอรี่ค่ะ เมื่อวานนะคะก็คือเมื่อวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะ น้องแดนไปออกงานนะคะ ไปงานที่สยามสแควร์วอล์กกิ้งสตรีทซึ่งเป็นงานของเทงกิโมรีค่ะ
สองตัว สองตัว 375 375 375 3ตัวตรงนะคะ
ใกล้จะถึงวันแห่งความหวังของชาติแล้วนะคะ จะวันที่1แล้วด้อมใจฟูที่ไปร่วมงานไปเจอน้องแดนค่ะ ก็ไม่ลืมนะคะ ถามหาเลขเด็ด2ตัวและ3ตัวมาฝากด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องขอขอบคุณด้อมใจฟู คุณพี่ธนีด้วยนะที่ถามมาเผื่อค่ะ
แดน แดน พี่นัทอะชอบหยิกแฟนคลับอะฝากแดนหยิกพี่นัทให้หน่อย10
ไว้แรงมาก หยิก
พี่นัทชอบหยิกแฟนคลับ ใช่ แดนหยิกพี่นัทให้หน่อย
แก้แค้น
และแล้วก็เฉลยแล้ว เปิดโฉมหน้าผู้อยู่แถวหน้าแถวของน้องแดนนะคะ สรุปงานนี้พี่นัทชนะเลิศค่ะ
แดน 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 แดน
คลิปนี้แอดมีโมเมนต์และความประทับใจของน้องแดนจากงานเมื่อวานมาฝากนะคะทุกคนค่ะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างด้อมใจฟูกับน้องแดนค่ะทุกคนค่ะ อยากบอกว่าน่ารักนะคะ น่ารักทั้งด้อมใจฟูทั้งน้องแดนเลยล่ะค่ะทุกคน
เหนื่อยไหม หิว
เธอไม่ต้องมา
น้องแดนขอเลขสองเลขหน่อย 375 375.